สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สตันชม กราเฟนแบร์กคึกสุดๆหลัง หงแดง ถล่ม บอร์นมัธ ยับ หงแดง ลิเวอร์พูล ฟอร์มโหดสุดสัปดาห์บุกไปถล่ม เดอะเชอรี่ AFC บอร์นมัธ3-0 ใน 37 นาทีแรก ลุยดิอาสยิงเบิล ดาวินนูเยสซัดอีกหนึ่งพาทีมเก็บ 3 แต้มสำคัญกลับมาอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีก อาเน่กุนซือคนใหม่พาทีมขึ้นจ่าฝูงได้สำเร็จณตอนที่เขียนข่าว นูเยสได้รับคำชมจากผู้จัดการทีมทำให้บรรยากาศในทีม หงแดง ดีขึ้นหลังจากพ่ายแพ้แบบหมดรูปเมื่อสัปดาห์ก่อนกลับมาเก็บชัยชนะได้สำเร็จ คริส สตันกูรูลูกหนังชื่อดังพูดถึงพลังงานในการเล่นของนักเตะ หงแดง คนหนึ่งภายใต้การคุมทีมของกราเฟนแบร์กได้รับคำมี พลังขับเคลื่อน ในเกมชนะบอร์นมัธสตันให้สัมภาษณ์กับ BBC Sport ชมไรอันกราเฟนแบร์กมิดฟิลด์หงแดง เล่นได้อย่างน่าประทับใจอีกครั้งในตำแหน่งหมายเลข 6 คู่กับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ดาวเตะทีมชาติเนเธอร์แลนด์ ยังรักษาฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมของเขาเอาไว้ได้ ในฤดูกาลนี้ ควบคู่ไปกับคออิมฮินเคเลเฮอร์ที่ประทับใจกับฟอร์มของกราเฟนแบร์กอดีตนักเตะบาเยิร์นมิวนิกผู้นี้ได้ก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ หลังจากปีแรกที่แอนฟิลด์ภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปยังไม่ปังเท่าไรสตันบอกว่ากราเฟนแบร์กดูมีพลังอย่างเหลือเชื่อให้กับลิเวอร์พูลในเกมกับบอร์นมัธดาวรุ่งรายนี้สร้างปัญหาให้กับเดอะเชอรี่ด้วยการวิ่งทะลุทะลวงจากแดนกลางและการเคลื่อนที่ของเขาเมื่อมีบอลสตันพูดถึงระดับพลังงานของกราเฟนแบร์กว่ากราเฟนแบร์กมีพลังขับเคลื่อน มีระยะเพื่อหนีจากผู้เล่นและพาบอลไปข้างหน้าการเคลื่อนที่ทุกประเภทเมื่อมีบอล จากระยะ 30 หลาเขาเพิ่งจะหวดมันเข้าไปกราเฟนแบร์กเกิดใหม่ ในฤดูกาลนี้ที่ลิเวอร์พูลปีแรกของกราเฟนแบร์กกับหงแดงไม่ได้สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนๆลิเวอร์พูลมากนัก พวกเขาได้เซ็นสัญญากับผู้เล่นที่ครั้งหนึ่งเคยถูกมองว่าเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุด ในยุโรปทั้งหมด ในช่วงที่เขาแจ้งเกิดที่อาแจกแต่ฤดูกาลนี้ได้เปลี่ยนมุมมองนั้นไปโดยสิ้นเชิงกราเฟนแบร์กดูเหมือนจะเป็นหนึ่งในกองกลางที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกภายใต้การคุมทีมของและเป็นผู้เล่นที่เกิดใหม่ หลังจากปีแรกที่ยากลำบากที่แอนฟิลด์จับคู่กับแม็กอลิสเตอร์ได้ค้นพบระบบกองกลางที่สมบูรณ์แบบสำหรับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้และกราเฟนแบร์กกำลังพิสูจน์ให้เห็นว่าเขาเป็นหัวใจของทั้งทีมโดยดาวรุ่งชาวดัตช์เป็นพลังขับเคลื่อนให้กับ อาร์เนอร์ คาสคาริโนชม ดิอาส เล่นบอล ง่ายเหมือนปอกกล้วย หลังลิเวอร์พูลถล่มบอร์นมัธลิเวอร์พูลเปิดบ้านถล่มบอร์นมัธ3-0 เก็บชัยชนะสำคัญอีกครั้งให้กับโค้ชคนใหม่อาเน่โดยลูดิอาสเหมาคนเดียว 2 ประตูและดาวินนูนเยสทำเพิ่มอีก 1 ประตูตำนานหงแดงลุยซัวเรสเปลื้องประตูนูนเยสลูกนี้มาก โดยเจ้าตัวทำประตูสุดสวย ในนัดแรกที่ได้ลงเป็นตัวจริงภายใต้การคุมทีมของเกมนี้อิบราฮิมาโกนาเต้และเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ช่วยกันแอสซิสต์ให้ดิอาสทำประตูก่อนที่โมฮัมเหม็ดซาลาจะจ่ายให้นูนเยส ซัดปิดท้าย โทนี่ คาสคาริโนอดีตนักเตะทีมชาติอังกฤษออกมาพูดถึงปีกตัวเก่ง หลังเกมชนะบอร์นมัธโดยบอกในรายการ Talk SPORT ที่ว่า ตอนซัมเมอร์ผมรู้สึกกังวลมาก และเราเคยคุยกันเรื่องนี้ตอนที่มีข่าวลือว่าดิอาซอาจจะย้ายออกจากสโมสร ผมก็แบบว่าจะบ้าเหรอ มีปีกไม่กี่คนหรอกที่เหมือนเขา คือคุณเดาทางเขาไม่ออกเลยว่าเขาจะไปทางไหน เพราะเขาจะตัดเข้าในแล้วพุ่งไปที่ประตูและเขาอาจจะยิงทิ้งยิงขว้างบ้าง แต่เขาก็เป็นนักฟุตบอลที่เก่งมากๆ เขาเป็นหนึ่งในคนที่คุณอยากดูอยากให้เด็กรุ่นใหม่ ได้ดูเขาเล่นแล้วบอกว่า ดูสิว่าพี่คนนี้ทำอะไรได้บ้างเวลาอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ เพราะเขาเล่นฟุตบอลด้วยใจเกินร้อย และผมคิดว่าเขาเป็นส่วนสำคัญมากๆ เขาเคยเจ็บหนักอยู่ช่วงหนึ่ง และผมก็ไม่แน่ใจว่า เขาจะกลับมาจากอาการบาดเจ็บได้อย่างไร แต่เขาก็กลับมาและฤดูกาลนี้เขาดูเหมือนไฟลุกเลย เขาเป็นกองหน้าที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูลในตอนนี้แบบไม่ต้องสงสัย ไม่ใช่แค่เรื่องการทำประตูแต่รวมถึงผลงานโดยรวมด้วย เขาวิ่งใส่คู่แข่ง การได้รับการสนับสนุนจากโค้ชและการถูกเลือกเป็นตัวจริงย่อมช่วย แต่ด้วยความมั่นใจที่สูงลิบของเขาเขาจึงทะยานขึ้นไปอีกขั้น เพราะเขากำลังทำในสิ่งที่เขาทำได้ดีที่สุด เมื่อเขาวิ่งใส่ใครสักคนและเมื่อบอลมาถึงเขาในพื้นที่แคบๆเขาก็จะบิดตัวหลบแล้วไปต่อ เขาทำอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณต้องพูดกับคนที่อยู่ข้างๆว่า เห็นไหมว่าเขาทำอะไร เขาเพิ่งเลี่ยงหลบผู้เล่นสองคนไป ผมเคยเห็นเปโดรเนโต้ทำแบบนั้น เขาทำได้การเคลื่อนไหวแบบที่เขาแค่ดิ้นหลุดออกมา ผมเห็นเจเรมี่โดคุทำแบบนั้น ที่แมนซิตี้มีปีกหลายคนที่ทำได้แต่ดิอาซเป็นผู้เล่นที่มีพรสวรรค์พิเศษมากถ้าเขามั่นใจด้วย ผมคิดว่าเกมมันง่ายเหมือนปอกกล้วยสำหรับเขาเขามีความสามารถที่น่าทึ่งเทคนิคที่สุดยอด โกนาเต้เผยเคล็ดลับฝึกพิเศษเสริมความคมวางบอลยาว หลังจากที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านถล่มบอร์นมัธไปอย่างสวยงาม3-0 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาอิบราฮิมาโกนาเต้กองหลังตัวเก่งของทีมได้ออกมาเปิดเผยกับเลฟซีทีวีถึงเบื้องหลังความสำเร็จในการวางบอลยาว ให้หลุยอดิอาสทำประตูแรกในเกมนี้โกนาเต้กล่าวว่า เขาได้ทุ่มเทฝึกซ้อมพิเศษอย่างหนัก หลังจากเสร็จสิ้นการฝึกซ้อมปกติกับเพื่อนร่วมทีมโดยเน้นไปที่การจับจังหวะและการวางบอลยาวให้แม่นยำเพื่อที่จะสามารถสร้างโอกาสให้ทีมได้มากขึ้น และช่วยแบ่งเบาภาระของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ในการสร้างสรรค์เกมรุก เมื่อผมพาบอลขึ้นหน้าหรือเข้าไปในแดนกลางจากทางด้านขวา ผมจะพยายามมองหาผู้เล่นแนวรุกของเราที่กำลังพยายามหาช่องว่างอยู่ โกนาเต้กล่าว ดังนั้นลูกวางบอลยาวให้หลุยส์ดิอาซยิงประตูแรกนั้น เป็นผลมาจากการฝึกซ้อมของผมจริงๆ การวางบอลยาวที่แม่นยำของโกนาเต้ในเกมนี้ทำให้หลายคนนึกถึงเวอร์จิล ฟานไดค์กองหลังคู่หูของเขา ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องการวางบอลยาวที่เฉียบคมเช่นกันการเปิดเผยของโกนาเต้ในครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและความทุ่มเทของเขาในการพัฒนาฝีเท้า และเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้เขาเป็นหนึ่งในกองหลังที่ได้รับการยกย่องมากที่สุดคนหนึ่งในปัจจุบัน น้ำตาแห่งความรู้สึก 5 เดือนแห่งฝันร้ายสู่แสงสว่างของดาวิน นูเยส การกลับมาลงสนามเป็นตัวจริง ให้ลิเวอร์พูลอีกครั้งของดาวิน นูเยส หลังจากห่างหายไปนานถึง 5 เดือนเป็นมากกว่าแค่การลงเล่นฟุตบอลมันคือการกลับมาจากช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความยากลำบากทั้งข่าวลือเรื่องย้ายทีมการต้องตกเป็นตัวสำรองให้กับดิเอโกโชตาและเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่ถาโถมเข้ามาไม่หยุดหย่อน และในที่สุดเมื่อนูเยสสามารถทำประตูแรกของฤดูกาลได้สำเร็จประตูนี้มีความหมายมากมายเกินกว่าจะเป็นเพียงแค่ประตูที่ 3 ในเกมที่ลิเวอร์พูลถล่มบอร์นมัธมันคือสัญลักษณ์ของการกลับมาน้ำตาแห่งความตื้นตันที่เขาไม่อาจกลั้นไว้ได้บ่งบอกถึงความรู้สึกที่อัดอั้นมานานประตูที่ทำได้ในเกมนี้อาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเป็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์อันมืดมิดนำพาเขากลับมาคืนฟอร์มเก่งได้อีกครั้ง ลิเวอร์พูลกลับมาคว้าชัยแต่โมซาลาฟอร์มยังไม่เข้าตาลิเวอร์พูลกลับสู่เส้นทางแห่งชัยชนะในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งด้วยฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมขึ้นมากในการพบกับบอร์นมัธเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาหลังจากพ่ายแพ้ต่อนอตติงแฮมฟอเรสต์ในนัดที่แล้ว หงส์แดงรู้ดีว่าต้องกลับมาคืนฟอร์มให้ได้โดยเร็วที่สุดและพวกเขาก็ทำได้สำเร็จในเกมนี้แม้เกมจะเริ่มต้นไม่สวยหรูคอยวินเคเลเฮอร์ต้องออกแรงเซฟลูกยิงสำคัญของอองตวนเซเมนโยแต่หลังจากนั้นลิเวอร์พูลก็เริ่มครองเกมได้หลุยส์ดิอาซฉายแสงด้วย2ประตูสุดสวย ดาวินนูเนสก็ปลดล็อกทำประตูแรกของตัวเองในฤดูกาลนี้ได้สำเร็จไรอันกราเวนเบิร์ตและอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ก็ยังคงรักษาฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมในแดนกลางส่วนเคเลเฮอร์ก็โชว์ให้เห็นว่าทำไมเขาถึงเป็นตัวสำรองที่ไว้ใจได้ด้วยการเซฟสำคัญหลายครั้งในครึ่งหลังโมซาลาโดนวิจารณ์อย่างไรก็ตามไม่ใช่ทุกคนที่เล่นได้ดีในเกมนี้ทรอยดีนี่อดีตกองหน้าวัตฟอร์ดวิจารณ์ฟอร์มการเล่นของโมฮัมเหม็ดซาลาว่าเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานโดยเฉพาะในครึ่งหลังดีนี่กล่าวว่าผมคิดว่าซาลาเล่นได้แย่ในครึ่งหลังนี้เขามีโอกาส 2-3 ครั้งที่เขาสามารถยิงได้แต่เขาพยายามทำประตูที่สมก รูปแบบดีนี่ยังตั้งข้อสังเกตว่าหากเขาเป็นดิโอโกโฮเทอร์ที่นั่งอยู่ข้างสนามเขาคงจะหงุดหงิด ที่ไม่ได้รับโอกาสลงเล่นแทนซาลาลิเวอร์พูล ยังมีจุดต้องแก้ไขแม้ลิเวอร์พูลจะคว้าชัยชนะได้สำเร็จแต่ก็ยังมีสัญญาณเตือนให้เห็นบอร์นมัธมีโอกาสทำประตูหลายครั้งแต่ทำไม่ได้จากการเซฟของเคเลเฮอร์และการจบสกอร์ที่ผิดพลาดในทางกลับกันลิเวอร์พูลเองก็ควรจะทำประตูได้มากกว่านี้เช่นกันมีหลายจังหวะที่พวกเขาสร้างโอกาสได้แต่ไม่สามารถส่งบอลสุดท้ายได้อย่างแม่นยำซาลา ดิอาซ และนูเนสต่างก็มีความผิดในเรื่องนี้ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ